ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ครับผมขอบคุณมากครับ
พี่สวนครับ
ครับผม
เอาน้ำมันเครื่อง พี ที แมกนิตอนครับเหมือนเดิมครับพี่
เหมือนเดิมที่สูตรเหมือนเดิมใช่ไหม
เปล่าติดเงินไว้ก่อนเหมือนเดิมครับ ตกใจทำไมอะ
ติดไม่ได้ร้านนี้ต้องเงินสด
เหรอ
อ่า
อ่าสดก็สดแหมเรื่องเงินเรื่องทองเลยไม่อยากจะคุย
แสดงว่ามีเยอะสิท่า
ไม่มีอ่ะ มีพี่นี่อ่ะ
นะ อ่ามา
อ่าไปเลยนี่สองแกลลอนนะครับ
เฮ้ย จิ๊บจิ๊บแล้วแฟนแกคนที่ที่สวยที่มาเมื่อวานเนี่ยวันนี้ไปไหนซะล่ะ
อ๋อไม่ได้มาด้วยพี่วันนี้ทัวร์ลง
อ้าว ทัวร์ลงเขาทำงานเกี่ยวกับอะไร
เป็นไกด์พี่
เป็นไกด์ที่พาฝรั่งเที่ยวเนี่ยนะ
เปล่าฝรั่งพาเที่ยว
เฮ้ยเขาไม่เรียกไกด์แล้วเขาเรียกไก่แล้วเหรอ
เขาเรียกอะไรอ่ะ ล้อเล่นพี่เป็นไกด์นี่แหละครับ
เหรอ
พาฝรั่งเที่ยวในเมืองครับผม
เหรอ เออแล้วยังไงบ้างอะ
โอ้โหนี่วันก่อนนะพี่เขาให้ผมเนี่ยไปกินข้าวกับพ่อกับแม่เขาด้วย
แล้วพ่อกับแม่เขาเป็นไงใจดีป่ะ
ใจดีพี่โอ้โหผมไปเจอทีแรกผมก็เก่งไงเขาก็เชิญผมร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยเลย
เหรอ เหรอ โอ้ยแฟนแกนอกจากจะสวยแล้วแม่ยังใจดีอีกต่างหาก
เฮ้ยบรรยากาศดีมากเลยพี่
เออ
โรแมนติกสุดๆมีกับพ่อกับแม่ที่ดีแล้วก็มีกับข้าวที่ดีโอ้พี่แต่พอแม่เขาพูดกับผมคำหนึ่งนะ
เออ
ผมพูดอะไรไม่ออกเลย
เออให้ฉันเดาไหมล่ะว่าแม่เขาพูดว่ายังไงแม่ก็คงจะพูดว่าเธอ พร้อมที่จะแต่งงานกับลูกสาวฉันเมื่อไรใช่ไหม
เฮ้ ย ไม่ใช่อ่ะ แม่เขาบอกว่าสนใจร่วมทำธุรกิจขายตรงกับแม่ไหม
ขายตรงนี้ขายอะไร
แบบว่าทำธุรกิจขายตรงอ่ะให้ผมเป็น downline อ่ะ
downline กับ sideline แตกต่างกันยังไง
downline เนี่ยคือลูกทีมแต่ถ้า
อืม
sideline เดี๋ยวผมโทรให้
โอ้ที่ไหนวะ
เอ้ยโทรตรงนี้เดี๋ยวไปเจอบางบัวทอง
คดียังไม่จบเลย
นี่พูดทำไม น้ำมันเครื่องดีกว่าพี่
เออได้ได้